อ่ะ こんにちはครับเพื่อนๆผมเป็นจางเองนะฮะเราอยู่ในแบบของ Anime Adventure นั่นเองครับผมก็แอมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมไม่มีคอนเทนต์จะทำแล้ว หรือเรียกว่ามีคอนเทนต์ทำแต่ก็ขี้เกียจนะครับเพราะว่า ไอดีผมนี่คือดวงดีดีนะฮะโอ้โห เติม Robux ไปนี่คือไม่มีประโยชน์เลยนะครับพวก game card หรือว่าพวก lucky เนี่ยไม่ได้ช่วยเลยครับซึ่งแบบเกลือแบบจัดๆเลยนะครับผมก็เลย มอไซค์หน้าโง่ ผมก็เลยนะครับจะต้องทำการที่มาเล่นตัว ไอ ดี ใหม่แล้วกันนะครับอยากจะดูดีว่า ไอ ดี ใหม่เนี่ย ไอ ดี ไม่ใช่ ไอ ดี ใหม่เขาเรียกว่าเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วกันว่า ไอ ดี เนี้ยจะดวงดีมากแค่ไหนนะครับแล้วก็แล้วจะได้ตัวอะไรที่ดีกว่าตัวหลักบ้างซึ่งตัวหลักตอนนี้มีแค่ Legend โกคูบูกับตัวของเอเลนโง่โง่เว้ยซึ่งยังไม่มีตัว mythic ตัวอื่นเลยแล้วก็นี้ก็ต้องดองเฮดนะครับผมนะครับทุกคนดูนะฮะจำไว้เลยโอเคคิดว่าในคลิปนี้นะครับเราจะดวงดีแค่ไหนครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตอนนั้นนะผมใส่โค้ดไปแล้วเนาะก็อาจจะสุ่มไปบ้างก็ใช้ตัวพวกนี้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็ได้เตรียมเพชรมาประมาณห้าร้อยห้าสิบสี่เพชรทำไมไม่เอาห้าห้าห้าวะเกือบหล่อแล้วมันดองได้แค่สามเพชรไงนะครับสามทีสามเพชรอะไรอย่างเงี้ยเออมาดูกันว่าคลิปนี้เราจะเกลือหรือไม่เกลือนะคนดูนะคนดูอย่าแช่งกันละกันนะบอกไว้เลยนะใครแช่งนะระวังย้อนกลับแล้วกันนะ <laughs> เกมนี้มันเกมนี้อย่าแช่งกันเลยว่ะวันนั้นเดี๋ยวเจอจริงอะก่อนที่จะเข้ารับชมในกันนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบในคลิปนี้นะครับและอยากดูซีรีส์นี้ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครที่กดติดตามพวกเก็บแมวพวกนี้นะครับอย่าลืมที่ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็พาผมไปแสน sub ด้วยนะโอเดไก เอาล่ะครับผมทุกคนครับตอนนี้เป็นตู้ของเออร์วินมาฮะทุกคน เราซึ่งนั้นเราสามารถสุ่มได้ที่จะเป็นแค่สิบ roll นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เติม วี ไอ พี นะ วี ไอ พี เลยนะไม่รู้จะได้เติมหรือเปล่าไม่มีตังค์เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้จนนะครับเพราะว่าเติมมาเยอะเหมือนกันช่วงนี้นะฮะก็เดี๋ยวอีกประมาณ ยี่สิบสอง นาทีเดี๋ยวตู้จะรีแล้วนะครับซึ่งผมได้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าตัวของฟิเซอร์เนี่ยมันดีไหมมันดีครับมันมัน เอ โอ อี ไงแต่มัน ไม่คนผมรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าสุ่มอ่ะไม่รู้ถ้าปิดวากอนจะดีหรือเปล่าจะมาหรือเปล่านะเออไม่ใช่ดีจะมาหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจที่ผมอยากจะสุ่มไว้ตัว epic เชียวผมจะเน้นพวกตัวของคีรัวครับกับตัวของอ่าสปีดวากอนช่วงนี้นะที่เน้นแต่ตอนนี้ในทีมเราเนี่ยนะครับผมก็มีอยู่ตัวพวกประมาณพวกนี้นะครับผมก็อาจจะจัดทีมพวกใช้ Overhaul ไปก่อนเพราะว่าตัว Overhaul เนี่ยเป็นตัวที่ตีเร็วแล้วก็ damage แรงนะถึงว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เอ่อตัวของโกคูก็อตไอ้โกคู shiny ป่ะอันนี้ shiny เลยครับนารูโตะได้เป็นแบบติด buff ด้วยนะครับ buff อะไรอันนี้ buff อะไรไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่ค่อยรู้เรื่อง buff เท่าไหร่นะ
ไกลนะเพิ่มเพิ่มความไกล
เอาเพิ่มความไกลใช่ไหมโอเค
เออเพิ่มความไกล
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมจะเอาเตอร์มาอัดด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไลฟ์อัดไปด้วยนะเออคลิปนี้น่าจะได้ลงวันอาทิตย์แหละเพราะว่าขอดองไว้ก่อนนะฮะ <laughs> โอเคแล้วก็ตัวของเอ่อชิการากิไปแล้วนะครับแล้วก็มันไม่มีตัวอะไรให้ใส่แล้วอะใส่นารุใส่ <laughs> มันใส่ได้แค่นี้เอาโกคูใช้นี่เอ้ยอูซอปอูซอปโกดีอูซอปได้ซูบิเลียวอะ โอเคแล้วก็ตัวของโกคู
แรงขึ้น
shiny เอาล่ะนะครับทุกคนครับทีมตอนนี้เราก็ได้มีอยู่ประมาณนี้เป็นไงเฟี้ยวป่ะเวลหนึ่งก็มีตัวอ่าเฟี้ยวได้นะครับไม่ใช่ไม่มี buff แล้วจะไม่เก่งนะตัวแรกนะครับเรามีตัวของโอเวอร์ฮอลครับหรือว่าชิการากินะใช่ชิการากิป่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของโซโลนะครับแล้วก็ตัวของโกดีอูตอปแล้วก็ตัวของโกคูไชนี่นะครับเป็นร่างที่เป็นอยู่ในภาคโบลี่แล้วที่ใส่เสื้อยูนิฟอร์มนั่นเองนะครับเดี๋ยวขั้นแรกเลยนะครับเราใส่โค้ดหมดแล้วเนาะตอนนี้ไม่มีโค้ดใหม่นะครับแล้วก็ทำการที่จะไป ลงด่านแรกนะครับผมนะด่านแรกเป็นด่านดาวนาเมกทุกทุก map ทำไมทุกๆ map มันต้องเป็นด่านดาวนาเมกนะครับทุกคนแปลกใจไหม โอเคเข้ามามีโหวตให้สตาร์ทกด yes ไปเลย yes ไปเลยนะครับผมและตอนนี้เราคงที่จะวางตัวของ Overhaul ก่อนละกันนะชิคาราคินะวางไปเลยนะผมซึ่งเป็น เอ โอ อี นะวางปุ๊บ เอ โอ อี เลยนะซึ่งวงก็ใหญ่ไหมใหญ่มากเลยนะลงมาปุ๊บคือวงใหญ่มากๆคือตัวที่ตอบโจทย์มากๆเลยกับตัวขี้รัวนะที่ผมแนะนำมากๆนะครับสองตัวเนี้ยชิคาราคินะครับมีพวกโจทาโร่อย่างเงี้ยดีมากๆเลยนะครับตัวของวินเตอร์ไม่ต้องไปหามานะแพงยิบหายเลยนะครับโอเคพอเสร็จปุ๊บนะครับก็ทำการวางชิคาราคิเพิ่มนะฮะวางไปเลยนะครับตรงกลางนะให้มัน เอ โอ อี ตรงนี้นะว่าจะเห็นไหมว่าวงเนี่ยมันจะครอบคลุมตรงนี้มากเลยนะเพราะว่า damage ก็เริ่มมาก็สี่ สี่แล้วเนี่ยแล้วก็ตีสามวิซึ่งตีเร็วจัดๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปลงโกดีอุซบโอ้ โอ้โห โกดีอุซบโกดีอุซบอ๋อชิคาราคิอ๋อใช่อ๋อโอเคโอเคโทษทีนะผมก็ลืมตัวของไมฮีโร่ไปแล้วได้เหี้ยโกดีอุซบระบบใหญ่จังวะโอ้โหโกดีอุซบ เอ โอ อี หรือเปล่าโกดีอุซบอู้หู เอ โอ อี ด้วยใช่หรือไม่ที่โกดีอุซบอู้ ตีสาม damage สามตีสามวิระยะยี่สิบห้าโอ้ โอเคแล้วก็ทำการเริ่มเอาโอเวอร์ฮอลนะครับตัวหนึ่งให้มันเด่นๆไปเลยนะ นะครับ ที่อ๋อตัวตีเดียวเหรอโอเค อ๋อ เอ แอล อี มันต้องแบบนี้ใช่ป่ะ เอ แอล อี นี่คือตัวโลใช่ไหม เอ แอล อี มันดูยากมากเลยอ่ะคือแบบไม่รู้ เอ แอล อี เป็นยังไงนะฮะว่าเพราะว่าผมเป็นพวกที่ไม่ได้มี mythic เหมือนเขาไงเออใช่สิเราไม่ได้เป็นดวงคนดวงดีขนาดนั้นนะครับคนดูก็คอยแช่งผมตลอดถึงจะมี Robux ไม่ใช่ว่าคุณจะดวงดีเสมอไปนะครับทุกคนโอเคตอนนี้คือโทโรเรากลางมากเราอัพชิคะเราอัพโอเวอร์ฮอลนะครับเอาไปเลยนะสองตัวให้มันผ่านแบบง่ายๆนะจะได้ลง hard ได้นะครับซึ่งใน map นี้เนี่ยครับเรายังไม่สามารถลง hard ได้ตอนแรกนะคือซึ่งเราคือเราจะต้องทำการผ่านในโหมดของ Easy เราถึงจะเล่นได้นะครับแล้วก็ในด่านหนึ่งเนี่ยมันจะมีทั้งหมดหก act กันใช่ไหมครับแล้วก็ในด่านของมันเนี่ยมันจะมีโลการลงมันจะมีด่าน Infinity ในด่านของมันเองเลยนะครับซึ่งเราต้องจบให้ถึงหก act นะครับในด่านนั้นๆนะตัว epic แนะนำโจทาโร่ครับผมใช่ครับแต่มันไม่มาไงผมรู้ว่าคุณผู้ชมเบื่อๆด้วยใช่ว่าไม่ค่อยมี map เล่นแล้วก็ map นี้มันเกลือๆด้วยอ่ะก็เลยแบบทำกากไปเทพเลยขึ้นมาเนาะนะครับผมเสียดายน้องตัวนี้น้องตัวนี้เพิ่งเอามาได้ไม่กี่แบบเท่าไหร่แล้วเสียดายมากเลยคือน้องออกจะน่ารักเนาะคือใครที่อยากดูตัวเต็มๆสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะน้องชื่อว่าฮิซึกะนะลองดูได้เลยครับสามารถแต่งตัวตามได้เลยนะเพราะว่าน่ารักมากๆครับผมตัวละครไม่เกินห้าร้อย Robux อ่ะพอตัดไปที่ wave แปดแล้วก็อัพไปเลยมีตังค์อยู่ประมาณนี้ skip wave มัน skip wave ได้เลยไม่ใช่หรอหรือว่าต้อง skip เอง auto ไปเลยครับผมเสียเวลานะ auto ไปเลยครับผมแล้วก็ทำการที่จะ skip อัพตันตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณหกสิบเก้านะครับตัว Overhaul เราตีเป็นแบบวง circle เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของโกคูบ้างดีกว่านะเสียดายเอาเขามาเราก็ไม่ได้ใช้เขานะครับโกคูของเราวงถือว่าใหญ่ไหมวงสิบเก้านะครับซึ่งใหญ่มากๆแต่ตีตัวเดียวนะครับตัวของโกคู อัพไปเรื่อยๆเลยครับโกคูอัพพอๆกันเลยดีกว่าแล้วก็ขั้นต่อไปขั้นที่สี่มีไคโอเคนใช่ไหมไคโอเคนนะครับโอ้โหถือว่าสบายตาอยู่ไม่เหมือนกับโกคูร่างบูไคโอเคนนะครับแต่ยังตีเดี่ยวอยู่นะตีเดี่ยวนะครับสำหรับโกคูนะซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยตอบโจทย์ขายทิ้งไปโซโลจะตีเป็นแบบเอ่อทางตรงเหรอเรียกอันนี้เขาเรียกว่ายังไงนะครับคนดูผมก็เรียกว่าไม่ถูกอ่ะผมรู้แค่กลวย circle แล้วก็ เอ โอ อี โอเคเริ่มหลุดแล้วสินะเราเริ่มอัพโอเวอร์โฮไปครับผมบอสน่าจะไหวอยู่นะชิวๆเลยนะตอนนี้ wave สิบสองแล้วแล้วก็ตัวของโซโลตีอยู่ที่ยี่สิบนะครับตี สองจุดห้า วินะครับโซโลก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะไปใช้อีจิโกะจะดีกว่ามากเลยตัวของตัว rare นะระดับ rare นะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ได้ใช้เอามาใช้เหอะนะครับไม่มีตัวอื่นใช้แล้วนะครับแต่ดีที่ได้โอเวอร์โฮมานะแล้วก็โกดีอุซอปก็โกดีอุซอปก็ยังตีตัวเดียวอยู่แต่ตีสองวินะครับระยะยี่สิบเจ็ดซึ่งระยะนี่คือกินหน้ากินกะกินตาเพื่อนมากเลยนะโกดีอูซอฟตีเป็นแบบวง circle แล้วคนดู โอเคระหว่างนี้ก็อัพโอเวอร์ฮอลให้มันตันไปเลยนะครับผมทั้งหมดสามตัวเนาะโอเคอีกตัวหนึ่งใช้ สามพันห้าร้อย ซึ่งเลเวลตันของโอเวอร์ฮอลนะครับอยู่ที่ประมาณหกขั้นนะแล้วก็ตี เจ็ดสิบแปดจุดเก้า นะครับตี สี่จุดห้า วินะครับแล้วก็ระยะ ยี่สิบห้า ซึ่งระยะกินวงอยู่สำหรับเริ่มแรกนะครับถึงว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ดีมากๆเลยครับเราจะขายโซโลทิ้งแล้วก็ เอาเงินไปอัพโอเวอร์ฮอลนะครับผมตัวตัวในเกมนี้ตัวแอร์ยังไม่บีนะครับไม่รู้ว่าอัปเดตหน้าตัวแอร์จะเข้ามาหรือเปล่าเลยครับต้องรอดูนะหรืออาจจะเป็นกิมมิคตัวนี้ในเกมนี้อาจจะมีตัวแอร์ก็ได้นะโอเคเอาโอเวอร์ฮอลตันอีกตัวหนึ่งนะครับยังไม่ตันอีกเหรอลุยเลยอีเกอูบอสแปลงร่างโอ้ สุโกยจะออกวงแล้วด้วยนะไม่มี slow ไม่มี stun ไม่มีอะไรเลยไม่มีสปีดวากอนนี่คือแข็งมากครับกังมากเฮ้ยออกวงแล้วเนี่ยออกวงแล้วเนี่ยอย่าไป ออกวงแล้วออกวงแล้วขายทิ้งก่อนออกวงแล้วออกวงแล้ว ชิการากิมาอัพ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  แตกสักที ตายสักทีเหอะขอร้อง ตายไหมบอสตายไหม เรียบร้อยครับเราจบ wave ที่หนึ่งแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ไดเบลได้มาเจ็ดสิบห้าเพชรนะครับผม ได้ถูเซียนเอามาอัพตัวละครนะครับกับล็อบบี้กันดีกว่าครับผม เอาแหละครับผมตอนนี้นะครับตู้ก็ใกล้จะรีแล้วนะอีกเจ็ดนาทีเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าตู้อะไรจะมานะเราจะได้ทำการสุ่มกันผมหวังว่าจะเป็นตัวของสปีดวากอนคิรัวนะครับแล้วก็ตัวของกาลาก็ได้นะครับแล้วก็โจทาโร่อย่างเงี้ยจะดีมากๆเลยนะครับผมหวังไว้ว่าจะเป็นสี่ตัวนี้นะแล้วก็กระเป๋าของเราเนี่ยนะครับเราได้โหเซียนมาใช่ไหม ทำอะไรครับเข้าตู้นะครับแล้วก็เอามาอัพนะครับผมให้กับชิการากิได้เวลสองนะครับอัพไปเลยแล้วไม่ต้องเก็บกักเอาไว้นะครับผมแล้วก็ตัวของพวกนี้นะเราก็จะเปลี่ยนจากตัวของเอาตัวพวกนี้ออกนะครับอุซอปออกใส่ตัวของนาโตะมานะครับที่ได้ตีระยะไกลขึ้นนะผมไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็มีตัวอยู่ประมาณพวกนี้นะครับแล้วก็ระหว่างนี้รอตู้รีนะเอาล่ะครับผมนะครับหลังจากที่คนดูได้โพสระบายความเกลือกันในไลฟ์ไปแล้วนะครับเราก็ไปดูตู้ดีกว่าตอนนี้ตู้ เจนอสมาอ๋อเฮ้ยทันจิโร่ทันจิโร่ดีทันจิโร่ดีใช่ทันจิโร่ถือว่าใช้ได้อยู่นะโอเคเจนอสมาเจนอสถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้เลยมาสมดีไหม เลยไปก่อนห้าสิบโล เออได้เจนอสโอเคกูไม่สุ่มแล้ว เอามาแทนตัวแอร์แล้วก็ทีนะฮะเราได้ตัวมาแล้วเอามาใช้แทนตัวของโกคูแล้วกันนะได้เจนอสมาครับผมถือว่าเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับเราควรประหยัดเพชรเอาไว้ให้ดีที่สุดนะฮะเราได้เราก็ควรพอนะเพราะว่าเราจะได้เก็บสิบรอบเอาไว้กับพวกอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค เลือดเจ็ดร้อย โอเคโอเคโอเคได้เลย <laughs> นอนรอความตาย <laughs> นอนรอความตาย เรียบร้อยครับทุกคนครับเมื่อออกจากวงนี้เมื่อไหร่ครับตัวของ ตัวของบอสนั้นก็จะเข้าเข้าเข้าบ้านแล้วเลยครับผมนอนรอความตายเลยทีเดียว แห้งครับทุกคน ตูมเรียบร้อยครับผม แห้งครับผมด่านสองไม่รอดครับทีมนี้ทีมนี้กลางเกินไปครับบอกเลยว่าเล่นยากมากครับเกมนี้คือไป เอ เอฟ เค เหอะ เอาล่ะหลังจากนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเติมกองทัพผมหน่อยละกันนะเพราะว่าผมไม่ผ่านครับคนดูทำไงงั้นหรอให้คนดูมาช่วยครับผมแต่ตอนนี้ตู้คือผมจะรอตู้รีอีกรอบนึงละกันเพราะว่าตัวพวกนี้ไม่ค่อยน่าสุ่มเท่าไหร่นะตัวของเจนอสก็ไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ไม่ค่อยมี Speed Wagon เพราะว่าบอกเลยว่าอัพแพงมากๆแล้วก็ไม่ค่อยตอบโจทย์ได้ใช้มากๆเลยนะหลังจากนี้คนดูเราก็ได้เข้ามากันอย่างหล้นหลามนะครับแล้วก็มาแบกเรานะเอาล่ะทุกคนชิซึกะของเราจะได้ทำการเฉิดฉายแล้วก็ทำการกดตู้โสบอกเลยว่าไอตัวนี้ได้ระเบิดถังขี้แน่เรียบร้อยครับคนดูใครแบทคันรอตาด้าลากันก็ let's go แล้วบอสก็แตกไปที่เรียบร้อยอย่างง่ายดายนะครับผมนี่ไม่ต้องทำอะไรจะมีเงินอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน เห็นไหมทุกคนขอบคุณคนดูมากๆเลยครับผมแล้วก็จบนะครับสำหรับด่านสามบอสก็ได้แตกอีกรอบหนึ่งนะครับผมได้เจ็ดสิบห้าเพชรนะฮะ ถึงเวลาเล่นด่านที่สี่แล้วนะครับน่าเล่นอีกตาหนึ่งตู้ก็จะดีแล้วนะมาด่านที่สี่กันดีกว่านะ
ใช่
เฮ้ยจบแล้วโอ้ จบแล้วโอ้เตยดูดีคนดูเบรกอะครับผมปาด่านต่อไปเกือบสองสุดท้ายแล้วก็ รอตู้รีก่อนจบอีกสองด่านครับผม ตู้ลียัง โอ้โห เอ้ยถามตู้ติดเลยอ่ะ เฮ้ยจริงจังวะเนี่ย เฮ้ย แล้วก็โคสามตู้ติดเลยเหรอ เฮ้ยเกินไป เฮ้ยทันจิมาว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่ได้เตรียมนะคนดู เดี๋ยวลงค่อยมาสุ่มได้ไหมหรือว่าลงก่อนสุ่มกันดีกว่าวะ ลงอีกสองด่านแล้วจบแล้วค่อยมาสุ่มดีป่าวะทุกคนสุ่มเนาะโอเคสุ่มก่อนก็ได้มาโอเคคนดูขอให้สุ่ม เต้ยพร้อมนะเพื่อนสุ่มแล้วนะ เอาแล้วนะ
ลุย
คนดู
มาแล้วรอเลย
ครั้งแรกปึ๊บอุรารากะครับผมอิริโก อุรารากะ ซันจิครับ อุรารากะ เจโนส อิริโก ซันจิ อิริโกแล้วก็หมดเจโนสหมดแล้วครับ โอ้โหเฮ้ยดับเบิล mythic โอ้โหทำไมทำไมตาลแมน โอ้ โอ้โหตาตาแรมแนนเนี่ยผมเกลียดตรงนี้มากเลยนึกว่า mythic จะออกอย่างเงี้ย มันเกลือมากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากด unequip นะครับแล้วก็ทำการจัดทีมเลยซึ่งอิจิโกะดีมากๆเลยนะเอาอิจิโกะต่อไปก็ตัวของซันจิที่เราผมทีมใหม่เรานะ ใส่ไปเลยซันจิอยู่ไหน ซันจิออกแค่โอ้ซันจิออกน้อยมากเลยครับแล้วก็ตัวต่อไปก็ได้เป็นตัวของที่เราจะใส่เลยครับจัดทีมใหม่นะ อ่าตัวของชิการากิไหมตัวที่เก่งที่สุดชิการากิเวลห้าเอ้ยไม่ใช่ชิการากิดิเอ่อโอเวอร์ฮอลแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวของอ่าตัวต่อไปเอาเบลอาร์มฟาร์อุรารากะแล้วกันนะโอเคทีมผมก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับจะมีอีจิโกะซันจิโอเวอร์ฮอลนะครับแล้วก็ตัวของคุณอุรารากะนั่นเองนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปจบ story สองด่านสุดท้ายกันดีกว่านะเดี๋ยวแจกเซิร์ฟให้คนดูเข้ามากันนะฮะทุกคน แทบไม่ได้ใช้ legend เลยตอนนี้ไม่มี legend เลยนะนอกจากว่าทหารมาแค่นั้นน่ะ เรียบร้อยครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับในด่านที่ห้านะครับของด่านดาวดาเมกนั่นเองนะฮะได้มาประมาณร้อยเพชรนะครับโหมาโหได้ต้องหกโหได้หกเซียนหกอันเลยโอ โอเคบอสมาละนะครับเลยมาบอสมาละนะครับ มา บอสจะแตกไหมตอนนี้มีเงินอัพแค่นี้ตันไม่แค่ไม่กี่ตัว ได้ขั้นตันเกือบขั้นตันแค่ได้เกือบทุกตัวละ โอเคตอนนี้บอสได้เป็นยังไงบ้างฮะบอสเลือดสองหมื่นเป็น freezer นะครับตันตันอีก โอเค บอสเดี๋ยวเพิ่ง stun นะเดี๋ยวเพิ่ง โอเค ตอนนี้เลือดลดไหลเป็นน้ำเลยครับ มาเดี๋ยวขายตรงนี้ทิ้งก่อนนะ ขายทิ้งไปเลย ปึ๊บแต่แล้วก็ เงินไม่พออัพพวกนี้แฮะ น่าจะไหวอยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เลือดไหลไปน้ำเลยอ่ะ ถ้าถือว่าอัพตันทุกตัวนะบอกเลย โคตร แรง ร่างใหญ่ด้วยโหร่างใหญ่สตันด้วยดิ แต่มีหยุดเวลาอยู่ครับไม่ต้องกลัว อืม ตึงตึงตึง บอกเลยอย่าให้มันพ้นตรงนี้ให้ได้เลยครับ ตึงตึงหูหู รีวายติดคีเลยครับตัวละวะตัวรีวายนี่คือตีติดคีนะระดับ mythic อ่าฮ่า โอเค จบแล้วครับผม จี จี ฮะเราทำ damage ไปประมาณหกหมื่นนะครับ ไม่ไง จบครับผม เอาล่ะตอนนี้เรามีเพชรอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะเก็บไว้รอ Speedwagon ในอนาคตละกันนะถ้าเกิดสมมติว่าตัวของ Speedwagon เนี่ยนะครับมาตอนที่หลังไมค์ผมขออนุญาตสุ่มไว้ก่อนละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว อี พี สองเดี๋ยวเราก็ค่อยมาสุ่มกันต่อแล้วก็มาผ่านด่านหรือว่า อี เล่น Infinity หรือว่าลง challenge กันละกันเนาะก็ในวันนี้นะครับที่เราทำไปได้นะครับเราสามารถจัดทีมใหม่ได้ในปัจจุบันอาจจะยังไม่สมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าตัวพวกนี้จะโหดได้มันต้องมีตัวของ Speedwagon ไว้ทุกคนแต่ตอนนี้ Speedwagon มันไม่มาเลยครับอย่างที่เห็นครับว่าทั้งหมดสามตู้เนี่ยสามชั่วโมงเนี่ยเป็นเลนโกคุนะครับแล้วก็ตัวพวกระดับ epic เนี่ยไม่ค่อยเป็นใจให้เราออกมาเท่าไหร่นะเรื่อง เอ เอฟ เค นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับมีเวลา เอ เอฟ เค อยู่แล้วแต่ก็ในวันนี้นะครับเราสามารถที่จะผ่านด่านของ Act ทั้งหมดไปได้ทั้งหมดหก Act นั่นเองครับซึ่งเราก็ part หน้าเนี่ยเราจะมาทำการลงของ Infinity ในด่านของดาวนาแม็กกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นในด่านของไททันกันต่อนะครับซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า part หน้าเนี่ยนะครับจะทีมเราจะเปลี่ยนได้มากแค่ไหนแล้วก็จะโหดขึ้นแค่ไหนนะครับแต่ก็บอกไว้ให้รู้ด้วยกันครับว่า ไอดีนี้นะครับผมน่าจะไม่ได้เติมนะครับแล้วก็เล่นเกมกับเล่นเกมเล่นแบบนี้นะครับไปพร้อมกับคนดูด้วยนั่นเองนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผมสำหรับใน part นี้นะครับเอาละครับทุกคนครับผมคลิปนี้เป็นไงกันบ้างครับผมสนุกกันหรือเปล่าแล้วก็เกลือกันไหมคิดว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบในซีรีส์นี้ครับแล้วก็ใครที่กดติดตามเกมนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากติดตามผลงานต่อไปเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยรายการครับผมแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีผมตอนนี้ละครับผม